เอาสวัสดีครับตัวนี้เป็น ปั๊มพ่นยาครับเก่าญี่ปุ่นครับ รถพ่นยาตัวปั๊มครับ HS65 พวงมาลัย power ครับพวงมาลัยไฮดรอลิก ดูครับเครื่อง 3 สูบครับตัวนี้ K3E ดีเซล3สูบเครื่องกิ๊บกิ๊บเลยดูนี่ยังไม่ล้างนะครับเครื่องกิ๊บกิ๊บเลย ครับน็อตยังทองๆอยู่เลยครับเห็นไหม อ้าวติดเครื่อง ลองเลย ไม่พูดเยอะลองเลย อันนี้จะลองระบบ ให้ดูก่อน นะครับ เห็นไหมครับเป็นหมอกเลย โอเคนะครับเดี๋ยวตามเข้าเต็มร้าน โอเค อันนี้ลองระบบ พ่นนะครับเรียบร้อย ระบบขับเคลื่อน เกียร์หนึ่ง พวงมาลัยเป็นไฮดรอลิกนะครับ four wheel นะครับกับเครื่อง4ล้อ เกียร์หนึ่งครับ มี4เกียร์ครับ อันนี้เกียร์ถอย นะครับถอยหลัง โอเคนะครับ อันนี้ก็มีเต่ากับกระต่ายอีกนะตรงนี้4เกียร์ก็เป็น8เกียร์เป็นเต่ากับกระต่าย ครับนิ่มๆครับรถคันนี้ เพิ่งลงมาเลยครับ โฟวิว ขอบคุณครับ